ไม่ไม่
กินตอนเช้า
มาเดือนละมื้อ
หกหกสามสิบห้า
กับสบายดีพี่น้องปองปายหมู่เพื่อนสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซลมอนสวรรค์เขตมื้อนี้มากินข้าวปุ้นแซลมอนเด้อ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆข้าวปุ้นเฮ็ดเองพี่น้อง เออข้าวปุ้นบ่เฮ็ดเองซื้อแต่ว่าน้ำเฮ็ดเองแซ่บขนาด มาเด้อกินนำกันเด้อข้าวกับอิดเด้อ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บ
กับสบายดีพี่น้องปองปายมากินข้าวปุ้นน้ำสาวขวัญเลยเนาะ แซ่บๆเฮาดีบนทางเฮาไปดีเฮาไปดีเลย
กินกันพี่น้อง
ไปต้นต้นฟ้าเด้อ
ข้าวกับพริก แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักเราก็บ่มีหลายเนาะเนื่องจากว่าเฮาเฮาเฮ็ดข้าวกินข้าว มีแต่เหยื่อปี เหยื่อปีของโปรด
ก็มาแต่ให้พี่น้องเห็ดอยากข้าวปุ้นก็เลยเห็ดกิน
อืม
มาแต่โลกหยาชวนมาหนึ่งสามเมื่อยเมื่อย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
มันไปโลกหยาเหมือนที่ก่อน มีปัดไป ฮ้อน กำลัง พอก็เห็นแล้ว
อืม ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ไปกับพี่นัวนัว
ตอนคานอ่อนแซ่บขนาดนั้น อืม อืม นี่ผลมันตกเนาะพี่น้อง แต่เก่าตอนบ่ายฝนที่ตก มันนี่บ่ตก
แบบพี่น้อง ไก่มัน
กระดูกไก่
หน้าก็สดสดเนาะเอ้ย
อืม
หน้าสดเขาบริแตก ไปไหนไปสวนตื่นมากับไปไหนไปสวนบ่มีเวลา
หนาสด หนาสดคือกัน ที่แล้วยังที่ไปหายช่วงขาแดดบดจังหน่อย
ไปปลูกถั่วดินพี่น้องบัด
นำมาตัวชิ้น
ว่าสิบ่เผ็ดก็ยังเผ็ดคือเขา
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดได้แสบเนาะ
ปลากับปลาขอบเนาะ ปลาขอตัวยิ่งอ่ะ นี่เนาะ อืม
เสียงมันก็เขาจะว่ากันมาพี่น้อง
ไม่ยินหรอก
ยิ้มได้
เออเราหมอฮอดละ มือก็ดำดำคงไปลกหยาม ลกหยามมันอ่ะ
เนาะ
บ้านนี้ก็ใส่ห้องมือจำรีพี่น้อง พอแต่แดดขึ้นมามันฮ้อนแล้วก็ถอดออกหมดอย่างเงี้ยค่ะ ฮ้อน ตอนตีนไก่
เบิดแล้วล่ะ
มาหมักเลยตีนไก่
ทั้งเผ็ดทั้งทอดเนาะ
หมักแบบธรรมชาติอะไรกว่า เพ่อแม่ให้ตะกี้ใส่แต่เลือด
เราคันหนักขึ้นกัน มันแซ่บ
เสาควันหมักตีนไก่ก็เลยใส่ ข่อยมักข้าวปุ้นน้ำกบพี่น้องเฮามักขนมน้ำกบ
จักมือแล้วสิ
จักมื้อเทศให้พี่น้องเลย
ครบกับพี่แล้ว
ข้าวปุ้นน้ำกบแซ่บ กบตัวน้อยก็แซ่บเด้อพี่น้องต้องกบตัวใหญ่ๆคือล้างลายก็แซ่บ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง อืม
มันสุดท้ายแล้วเนาะ มันสุดท้ายแล้วเนาะ เบิดแล้ว
คำสุดท้ายพี่น้อง เคาะบ่วงเคาะถ้วยแล้ว
พี่น้อง ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวฟันเด้อสบายดีพี่น้อง
หมดเนาะ อ่า พอสำนี้เนาะสำหรับการกินข้าวปุ้น อิ่มน้ำกันพี่น้อง อย่าลืมเด้อใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมนต์สวรรณเขตเด้อ สำหรับคลิปนี้กับเบิร์ดสำนี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊าย